เจ้าของตลาด
ของตลาดมาแล้ว
ให้แน่ให้แน่จักหน่อยนึง ให้แน่จักหน่อยนึง ไหนมันมานี่ ไหนมันมานี่ดิล่ะมองตรงนี้ ให้หน่อย <laughs> มันบอกว่ากูเป็นเจ้าของตลาดมันก็ให้กูลงนี่ <laughs> โอเค เอาตัวนี้คำใหญ่ๆนี่เอาตัวนี้
ตัวนี้ก็เอาได้
โอ้มันน้อย
พี่น้อง ไข่เขา ไข่กำลังจะเน่า
เทใส่ได้หลาย แซ่บ
ชิมมันขึ้นมา คืออะไรพี่น้อง สวยงามเลย ปิ้งย่างงามเลย
ไม้ละ30
ตามราคาเลยเนี่ย
ถือว่าโอเคเลยนี่
เออย่างงามเลย
30 30ตั้ง5ตัว
4 ตัว 5 ตัวเลยเนี่ย
โอ้ได้หลายเด้
เอาตัวนี้เลย
30 บาท5ตัวคุ้มคุ้มว่ะ
ตัวน้อย
มันก็ซ้ำนี่ล่ะพ่อ ซ้ำนี่ละเพราะว่าโตแบบนี้เป็นตะกิน
วะ
โตแบบนี้แซ่บ
กระดูกน้อยปะ
แม่นใหญ่แห้งมันบ่แซ่บ แต่ว่า
ปุ๊บปลาอ้วนให้เลย
ปลาทูตัวใหญ่ยังสิแซ่บ แต่ปลาดุกตัวน้อยยังแซ่บ ว้าอาหารอีสานเรา
คุณอยู่เอาไปซิวแม่
เป็นหยังอยากกินออม
ถามได้นะคะ
อยากกินออมปลาซิว
แข็งบ่กระดูกแข็งบ่เนี่ย
บอ ไม่แข็งนะคะ
ปลาซิวของแท้บ่
ซิลของแท้นะคะ
ซิวของแท้
ไปซื้อไปที่นี่มันแข็งไงกระดูกมันแข็ง
ว่า
เออ
ไม่แข็งนี่หนึ่งมัน
ตัวน้อยมัน
ตัวหน่อยมันบ่
ขั้นตัวใหญ่มันจังสีแข็งกระดูก
ตัวใหญ่มันสิแข็ง ตัว
เอาบ่เอากินบ่
แบบทอดก็มีแบบทอดกระแซบด้วยนะ
เดี๋ยวโตเด้อ
เอาตัวนี้เนาะ40 บาทบ่
แม่นค่ะ
เอาถุงนึงเนี่ย ฝากซองแน่ ฝากซองอีสานพาเราเอาหน่อยเจ้าอ่ะ
อ๋อ
ยูทูบ
ปากอ้อมกบก็มีตลาดสมาร์ทแลนด์
สมาแรกอยู่มองไหนนะ
ตลาดสมาร์ทแลนด์นี่มองนี่
บอวินมันบ่
แมนอยู่บอวินจ้าข้างวัดห้วยปลา
สมาแลนบอวิน มาเลยของอาหารในร้านเสียบ
มีทุกอย่าง
ยังมาดีวะนี่ยัง
ผัดหมูปลาผัดกบ
ผัดหมูป่า
หมูปลา
ผัดปลาดุกผัดเผ็ดกบก็มี
ของอีสานล้วนๆนะจ๊ะ นี่ร้านหมูกระทะหลายแฮง
โอ้ไอ้ยิ้มนี่ก็ยังไม่ถุงหมดเลยเห็นบ่
แม่น แม่น สายหมูกระทะเพราะตับโตเพราะ
ครับ
ตับโตอื้อเลยอ่ะ
แมน เครื่องในห้ามพลาดพี่น้อง
หมูสามชั้น หมูสามชั้นเลี้ยงสลายแล้ว
นี่บอกเออ
มีให้เลือก
โอ้เครื่องในเราเต็มเลยแม่ เครื่องในเน้นเลย
ต้ม
ก็คือลูกงามเขาคือสียา
70
แพงเขาคือสียามันแพงจริง
บ่กล้า แซ่บอีสานย่างไก่
ได้ถามได้ครับสวัสดีครับพี่เลยครับ
ลูกปะ มันมักลูก
ปิ้งหมูอ่ะ บ่ไก่ทอด
ไม่ทอดปะ
มันมักไก่ทอด
ร้านนั้น
ควันปุ๊บ
มีไหม40ครับ 40ระบบก็
อันนี้วะให้ลูก
30ไม่เกินอย่างเดียวนะพี่ไม่มีปัก สะโพก42
จานเนี้ย
ครับผม แป๊บนะครับ30 อย่างเดียวนะพี่
เราจะทอดกันมา
ขอบคุณครับ ได้ถามได้ครับ
ไป
ครับผม ขอบคุณครับ
นี่จะมาดูทุเรียนมาเนี่ย
เวฟเวฟ ว้า กุ้งเต้นดิสโก้
กุ้งลอยๆเลย
กุ้งสดของแท้ ไม่ใช่กุ้งเต้น50 บาท ลอยงาม
<laughs>
เรียงคิวซื้อหยังกันอีกนี่
ไปเลยไหนวันนี้
โอ้คุณพ่อมันแซ่บปานนั้นบ่เขาคือเข้าคิวกันหลายแท้
เผาแซ่บเลยเราเผา
ฮู้ได้ว่ามันแซ่บ
ร้านมาแห้งพอดี
อยู่จั่งใดเนาะ เรียงคิวอีกแล้วพ่อมันมีหยังนั่น
ฮะ
เรียงคิวหยังคือคนซื้อหลายแท้
ชิ้นไง
มันแซ่บบ่
ว่ายติดปิ่งเนาะหมด
มันบ่แพงหรือเปล่าวะ หรือว่า
10 บาทลูกชิ้นปิ้งละ10 บาท
คนจุ่มคนปุ่มกันหลายแรงเลยอะ20 บาท ขายดีแรง
ขายดีแถววัดเฮาเนาะ ใช่เนาะ
คนหลาย
คนดี
คนหลาย
เดี๋ยวพักที่ไหนเรา
ฮะ
ลาบหมูก็ไปแซ่บอยู่ เนาะ
เข้าใจนะ มันนานอะไรแค่
มีไซส์ยำ
ยำหูหมู
ทุกยำ
แซ่บครับ
ยำ ไปกินยำแบบใด โอ้ยยำแบบใดยำทุรนทุราย
ยำ